สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารความเคลื่อนไหวทางด้านการเมือง ที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ แฟนเพจ Facebook ของคุณนันทิวัฒน์สามารถ อดีตรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาตินะครับ ได้เขียน Facebook เอาไว้ ในประเด็นที่คนกำลังให้ความสนใจ ก็คือเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ คุณนันทิวัฒน์ตั้งประเด็นไว้แบบนี้ครับว่า แก้ทำไมรัฐธรรมนูญ รายละเอียดบอกว่าใกล้วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน วันที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อ สองสี่เจ็ดห้า พวกอยากแก้รัฐธรรมนูญเลยถือโอกาสเอาวันดังกล่าวมาเคลื่อนไหวแก้รัฐธรรมนูญ คำถามดังๆถึงสสและพรรคการเมือง แก้รัฐธรรมนูญประชาชนได้ประโยชน์อะไรบ้างบอกมาทีอย่าอ้างประชาธิปไตยอย่ามาอ้างตะวันตกเหม็นขี้ฟัน ข้อดีของรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ คือ คดีทุจริตคอร์รัปชันไม่มีอายุความ ห้ามนักการเมืองมีผลประโยชน์ทับซ้อนหรือมีการขัดกันแห่งผลประโยชน์กับรัฐ ห้ามรับสัมปทานจากรัฐ ห้ามนักการเมืองถือหุ้นสื่อมวลชน การลงมติของสสเป็นเอกสิทธิ์ไม่ต้องทำตามมติพรรคปลดสสจากความเป็นทาสของพรรคการเมืองเพื่อให้สสรักษาสิทธิประโยชน์ของประชาชน ห้ามสสก้าวก่ายหรือมีผลประโยชน์กับงบประมาณของรัฐ ส่วนการมีบัตรเลือกตั้งใบเดียวหรือสองใบประชาชนไม่เกี่ยวไม่ได้ประโยชน์อะไรด้วยแต่เพียงพรรคเล็กในสภาตอนนี้อาจจะหายไปเลย การเมืองประชาธิปไตยของแต่ละประเทศมีวิวัฒนาการมีประวัติความเป็นมามีรากเหง้าที่แตกต่างกันไม่จำเป็นต้องเหมือนกันไม่ต้องไปลอกเลียนแบบของประเทศใดๆมามิเช่นนั้นเราอาจต้องใส่เสื้อผ้าที่เป็นขนาดยุโรปแฟชั่นของเมืองหนาวในขณะที่ประเทศไทยเป็นเหมือนเหมือนเมืองร้อนอย่าเอาวัฒนธรรมตะวันตกมายัดเยียดให้คนไทยเราไม่ต้องมาตามตูดฝรั่ง รัฐธรรมนูญนั้นเปิดช่องให้แก้ไขได้มาตราสองห้าหกแต่ต้องไม่ใช่การยกร่างใหม่ทั้งฉบับศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วการยกร่างใหม่ทั้งฉบับให้ไปทำประชามติถามประชาชนเสียก่อนว่าจะให้ความยินยอมหรือไม่ดังนั้นข้อเสนอตั้งสสรเพื่อยกร่างใหม่ทำไม่ได้แน่นอน ข้อเสนอมีสภาเดียวหรือตัดอำนาจสวออกจากบทบาทความตามรัฐธรรมนูญทำได้หรือไม่ต้องถามใจว่าสวจะยอมหรือไม่แต่พนันว่าไม่มีทางสำเร็จ เรื่องที่มาของสวนั้นอยากให้ดูอังกฤษเป็นตัวอย่างซึ่งไทยลอกแบบมานะครับสวของอังกฤษเป็นสภาขุนนางไม่ได้มาจากการเลือกตั้งแต่มาจากการแต่งตั้งและเครือญาติขุนนางหรือจะดูหลังยึดอำนาจสองสี่เจ็ดห้าก็ได้คณะราษฎร นั่นแหละที่เอาสส และสวแต่งตั้งมาสู่สยาม ปัญหาการเมืองไทยที่สำคัญคือทำอย่างไรจะได้สสที่มีคุณภาพสสที่ดีเข้าสู่สภาไม่เป็นขี้ข้าหรือรับคำสั่งจากคนนอกสภาที่ชี้นิ้วทำโน่นทำนี่ อยากถามถึงบทบาทสสในวันนี้ว่าทำอะไรกันบ้างนอกจากหลบหลังม็อบและคอยประกันตัวม็อบจะแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ไม่ว่าแต่ป้องกันการนักการเมืองเร็วๆไม่ให้เข้าสภาน่าจะดีกว่า นี่เป็นสิ่งที่คุณนันทิวัฒน์สามารถนั้นเนี่ยนะครับได้เขียนเอาไว้ใน เฟซบุ๊ก ของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็อย่างที่บอกแล้วครับว่า แก้ทำไมรัฐธรรมนูญประชาชนไม่ได้เดือดร้อนกับรัฐธรรมนูญ คนที่วุ่นวายที่จะแก้กันอยู่ทุกวันนี้ เป็นเรื่องของพรรคการเมืองเป็นเรื่องของนักการเมืองทั้งสิ้นครับ